สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ กำลังรอรถ เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนที่จังซีรอนป่าตองค่ะ เอ่อ ฉีด เข็มแรกก็คือฉีดเอ่อซีโนแวคเข็มที่สองซีโนแวคแล้วก็วันนี้ก็คือเข็มที่สามก็คือจะเป็นแอสตร้าเซเนกาค่ะ ก็เพื่อนจะพาไปฉีดที่แรกว่าจะไปแบบ สวยๆคนเดียว แต่เราก็กลัวเนาะก็เลยแบบเออไปกับเพื่อนดีกว่า ยืนรอเพื่อนอยู่สวยๆณบริเวณต้นไม้ใหญ่ สาวสวย ตุลุบตุบตับ พร้อม กระเป๋า จะไปฉีดวัคซีนกัน เดี๋ยวเบื้องต้นจะพาคุณผู้ชมนะคะ ดูนะคะ ว่าทางขึ้นเขาป่าตองอะไรยังไงเป็นยังไงนะคะ
สวยก่อนออกจากบ้านอยู่แล้ว
อืม ก็ ผิว แทนสวยงามตามอ่องต่องนะคะ คิ้วเป๊ะ เพราะว่าเราจะไปฉีดวัคซีนอย่างน้อยคือจะได้สบตาหมอ ปิ๊ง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 ว่าแทงเบาๆนะคะ คุณหมอ <laughs> ประมาณนั้นเลย กำลังจะไปป่าตอง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะนี่เซ็นทรัลอุ้ยกล้องก็ไม่ได้ซูมไปเนาะปุ๊บลืมไปว่าหมุน มันหมุนจังไหนวะกล้องเนี่ยวะสัวอ่ะ เซ็นทรัลป่าตองอ๋อเซ็นทรัลแล้วเราก็กระทู้กระทู้แล้วก็ป่าตอง เขาแล้วก็ป่าตองจ้ะแป๊บเดียวเนาะ ประมาณสักสิบห้านาทีเราก็ถึงเนาะ เจ๊ว่านะ อืม เขียนคิ้ว คิดว่าสวยที่สุดในโลกแล้วเหมือนว่า เหมือนว่าเขียนคิ้วไปสัมภาษณ์งานนะคะตาก็คือกรีดอายไลเนอร์เป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะว่าเราจะไปหาคุณหมอ นะคะต้องสวยไว้ก่อนนะคะ เสื้อก็คือพร้อมให้คุณหมอแทงปั๊วเลย หรือเปล่า
ตัวเองเป็นเกียร์กระปุกนั้นน่ะ ขับมั่นจน
คันเนี้ยนะ
อืม
<laughs> ป่าตองซิตี้ อันนี้เป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะคะอันนี้เป็นศาลเจ้าพ่อเสือทางขึ้นเขาป่าตองนะคะอย่าลืมบีบแตรค่ะ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพศาลเจ้าพ่อเสือ ทุกคนที่ขับผ่านก็คือต้อง บีบแตร นะจ๊ะ นั่นซื่อสัตย์สุจริตมือสูงตามนั้น ให้ดูทะเลก่อน นี่เป็นหน้าน้ำทะเลนะคะ ทางลงเขาป่าตอง
เขาลดรถเยอะเหมือนเป็นปกติเลยเนาะ
โถเมื่อวานพี่ไปไหว้ปู่
จ้ะ
ป๊อดรถที่ราคาแพงๆอ่ะ เพียบมากเมื่อวาน
ใช่ไหม
เป็นวันที่พี่เห็นรถที่มูลค่าราคาแพงเยอะมากที่สุดเมื่อวานนะนะ
อืม
โอ้ นี่ค่ะป่าตอง ป่าตองที่รัก เจ๊ว่าเจ๊จะไปฟิตเนสอีกแล้ว คือฉีดเข็มสามไปปุ๊บ
แอตตายากอยู่ที่มันแรงอยู่
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าวันนี้ไม่ไปแล้ว
เขาเขาเป็นไข้กัน
แต่ว่า
ตอนเย็นมาเขาเป็นไข้กันนะ
จริงเหรอ
อืม
อืมกลางคืนเนาะเพราะว่าเชื้อมันเริ่มขยายนะ
อืม
เริ่มปกติ
ต้องมีพาราไว้กินเด้
เออว่ะ Never give up เด้อป่าตองซิตี้ เข้าสู่เขตป่าตองแล้วค่ะ แต่ว่าเจ๊ไม่ไปวันนี้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวฟื้นไปสักพักเจ๊ว่าจะแบบว่าเริ่มไปออกกำลังกายแล้วอ่ะเพราะเจ๊รู้เลยว่าล็อตนี้คือร่างกายเจ๊บ่งบอกแล้วว่าต้องโฟกัสอะ นี่เป็นถนนหนทางของป่าตองนะคะคุณผู้ชมขาคือเอ่อณตอนนี้คือรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ปกติแล้วตรงนี้ก็คือรถก็จะเยอะนิดหน่อยเพราะว่าเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ปั๊มน้ำมัน คาลเทค นะจ๊ะ เราเลี้ยวฝั่งนี้ไหมหรือว่าขับไปอีก
ตรงไปก็ได้ แล้วค่อยไปเลี้ยวข้างหน้า
มาถึงจังซีรันแล้วค่ะ
แบบนี้ก็มาตีเส้นให้จอดเหรอ
ไอ้สีแดงมันนี้ก็ไม่ให้จอดเนาะ
เอออย่างนี้ก็มาตีเส้นให้จอด
ไมกี้เนี่ยถ้าสมมติว่าหาที่จอดอ่าเป็นเสียตังค์ก็เสียไปเลยนะ
ไม้เยอะแยะที่จอดว่าง
เหรอ โอ้ แซง เราถึงแล้วแต่ว่าเราไม่รู้อยู่ตรงไหนเขานี่
มีมอไซค์ จังซีรอนก็ตรงนู้นไง
อืม
ข้างหน้าตรงซ้ายมือ
เซ็นทรัลก็ปิดเนาะ
ใช่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลไงจังซีรอน
อืมอืมแต่แม่ตรงที่ว่าฉีดวัคซีนอะ ต้องไปเดินหาอีก
อ๋อ
จริงเอ้ย นี่สี่เลนของมันเลย เป็นสถานที่ออกกำลังกายที่แบบว่าปิดเนาะ
ใช่
เขาน่าจะเปิดให้ดูโล่งๆ นี่ค่ะจังซีลอนแล้วก็เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ ไม่มั่นใจว่าเซ็นทรัลภูเก็ตเปิดเอ่อบริการหรือยัง น่าจะปิดอยู่เนาะเจว่าเนาะ
ใช่
อืมแต่ว่าซังจังซีลอนพวกบิ๊กซีพวกนั้นอุ้ยนี่จ้าดูก่อนนะจ๊ะผิวสีก็ดูไปก่อนนะจ๊ะ
ปิดอยู่
ผิวสีก็น่าอร่อยอยู่เด้อ ผิวสีก็น่าอร่อยอยู่เด้อ ลืมตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ๊เห็นคนโผล่มาจากข้างล่างว่ะ ถึงจังซีลอนแล้ว จังซีลอน ถึงแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าที่จอดเออฉีดวัคซีนเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
แต่ว่าเขาระบุว่าจังซีรอนใช่ไหม
ใช่
โอเค
จังซีลอน นี่เดอ๋ออันนี้บะแมน นี่ก็มาฉีด
น่าจะใช่
อันนี้ต่างชาติไม่ใช่
รถเยอะเขาโทรมาฉีดวัคซีนกันเลยเนี่ย เฮ้ย
อึ๊บ อึ๊บ ด้านข้างจังซีลอน อันนี้ต่อคิว ฉีดเอ่อวัคซีนเรียบร้อยแล้ว อาการตอนที่ฉีดนะคะ มันจะเป็นแบบร้อนเผาๆ ปกติซีโนแวคก็คือจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าคราวนี้ อันนี้ค่อนข้างจะรู้สึก แล้วมันจะเป็นแบบว่าร้อนเผาแบบร้อนตรงตรงนี้เลยอ่ะ โหอิทธิฤทธิ์แรงมาก สู้ตาย รออีกสามสิบนาที อุ๊ย เมื่อกี้เนี้ย ตอนที่ฉีดนะคะ อาการก็จะร้อน แต่ตอนนี้รู้สึกไม่เป็นไรแล้ว รอด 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 เฮ้ย อืม คนสวยเก่ง คนสวยเก่ง เพราะว่าคิ้วมาเป๊ะเพื่อฉีดเอ่อวัคซีนโดยตรงเลยวันนี้ เราต้องรอด นี่ แรกๆร้อนเผาแต่ตอนนี้เอ่อประมาณสักสิบนาทีแล้วก็คือไม่มีอาการอะไร แต่ว่าคงต้องดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าต้องเอ่อมันจะเป็นคอแห้งแล้วลืมพกน้ำมาอีก น้ำอยู่บนรถ ต้องกินน้ำเยอะๆเลยแหละ อืม วันนี้คือวันที่มาฉีดเอ่อวัคซีนที่ป่าตองนะคะ นี่คือป่าตองของวันนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ ป่าตอง ริมหาด นี่ถนนโล่งเราเป็นเจ้าของถนนเลยตอนนี้ ก็จะเลยไปกินส้มตำร้านเด็ดร้านดัง คนอื่นเขาฉีดวัคซีนกันแล้วเขาหิวแต่
เลาะเลาะไดย้ายนี่บอกแถวนี้ไหม
บอบอได้แม่นแหละพูดทางปุ่นเลยไปอีก
อ๋อกะหลิมใช่ไหม ใช่กะหลิมไหม
ไม่ยังไม่ยังไม่ถึงกะหลิมละ
ยังไม่ถึงใช่ไหม
เออ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆอุ้ยพิมพ์มาละโอ้เขาเทคโอเวอร์แบบ renovate กันจริงจังมากเลยเนาะ
ใช่
คนรวยแบบเยอะมากเลยนะ แบบรวยเป็นไม่ใช่แบบว่าร้อยล้านอะรวยเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยมาที่นี่เยอะแยะมากเลยคูโดบาร์คูโดบาร์นี่ค่ะคูโดนะคะคุณผู้ชมคูโด เดี๋ยวเขาน่าจะพามาแวะ
สาวสวย
แมคโดนัลล์ก็ปิด ทางนี้ก็ renovate เนาะเปลี่ยนมือน่าจะเปลี่ยนมือหลายหลายคนอยู่นะเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยโซนของกินตรงเนี้ยเธอด้านหน้าเนี่ย
อ๋อ
เออ มีหรือเปล่า เธอจอดตรงแถวแถวห้องน้ำก็ได้
อ๋อส้มตำฝั่งโซนนี้
เออส้มตำฝั่งนี้มันมีร้านหนึ่งเด็ดเด้
ใช่ไหม
อืม แต่ว่าเราจอดได้อยู่เนาะฝน
นี่ที่จอดเยอะแยะ
เนี่ยตรงเนี้ย นี่จ้ะ นั่งกินได้อยู่เนาะเธอ คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาแวะนะจ๊ะ มากินร้านส้มตำแต่แถบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูยาวๆเลยนะคะ อะไรยังไง ตรงเอ่อเขาเรียกว่าอย่างวะภูเก็ต ภูเก็ตแกรนด์ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วันนี้คลื่นแรงมากคลื่นแรงมากเลยค่ะวันนี้ โอ้โหปิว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  วันนี้ ลูกชิ้นร้านนี้เป็นร้านเด็ด ที่สุดร้านโปรด อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะอันนี้เจ้าของร้าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นี่ ลูกชิ้นลูกชิ้นร้านนี้คือ ให้คะแนน คุณผู้ชมค่ะ ลูกชิ้นร้านนี้ขอบอกเลยนะคะนี่คือเอ่อเจ้าของร้านส่วนอันนี้คือเป็นเจ้าของร้านในอนาคตเหมือนกัน ร้านนี้เด็ดที่สุดแล้ว อ่าเดี๋ยวให้ดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไมกี้เราเลือก location ตรงนั้นไหม แถบนี้ ส่วนอันนี้คืออ่าแม่ค้าขายน้ำที่เต็งหนึ่ง
How are you? โอเค
<laughs>
มากี่คนวันนี้
สองคนจ้ะ
อาปูสาดค่ะสาดอ๋อสาด
เอไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ
เอาเสือนั่งไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะ เราไม่ไม่ไม่ค่ะ
ครับมาดูก่อนนะครับดูก่อนได้ครับ ดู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 
เลือกที่เลยได้เลย เนี่ยจะกินร้านนี้
เป็นเป็นนั่นไงเขาเรียกว่า
นี่ค่ะคือบรรยากาศ
วาดเพื่อนสาว
โทษ
วาดเพื่อนสาวมากินตำมะตัวอยู่นี่ไปสีดามา
ผู้เดียววะ
สอง
อ๋อ
ใช่ใช่
อันนี้ก็มาฉีดคือกันนี่
เออเก็บสามแล้ว
เข็มสามมาดิเข็มสามไหม
จ้า จ้า
เป็นรู้สึกยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ
นี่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอรู้สึกไข้รู้สึกอะไรบ้างบ้างไหม
นี่นี่ สดสด
มา
เออเมื่อวานเพื่อนสาวมากินตัว
เอาไว้ก่อน เทื่อหน้าเทื่อหน้าเด้อ
อ่า
ได้ได้ครับได้
อันนี้คือคนขายน้ำ ผู้ใดอันมอ
โอ้ยรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
<laughs> ยังมาสามดูวันวายอยู่
นี่ว่าเพื่อนสาวก่อนทีเด้นี่ให้เดียวไปเสิร์ฟเด้
เธอเธอเจ๊จะ
เดี๋ยวผมไปเอาขึ้นแล้วเขาบอก
ไปที่กินอะไรเธอตรงร้านนี้เจ๊ confirm ว่าอร่อยทุกอย่าง
นี่แซ่บร้านนี่ เออ
มาเจอกัน
ร้านนี้การันตีเลย
เอาไก่ไหมหรือยังไงลอง เขามีอาหารซีฟู้ดก่อนไหม
ลาบน้ำบอหนูได้ยินตรงหัน
มีกุ้งมีกุ้งนะ
ลองถามมึงดู
ปลาปลาเผาอะไรก็มี
หนูก็ยังได้ยินลาบหมู
อ๋อปลาหมึกปลาเผา
แต่ว่าเสียน้ำตกหมู
ไก่
ไก่
เป็น
เป็นปลาดุกย่าง
นี่จ้าแนวกิน
ก็ตอนแรกแถวข้อย่าง
มาเดี๋ยวให้ดูเมนูก่อนเด้อนี่ค่ะโอ้โอ้ให้เห็นชัด
ถามที่แกมีลาบหมูไหม
ตรงไหน
บ่เนาะอ่า ขอโทษเอาสั่งจ้าตำทั่วแซ่บๆจ้าตำทั่วปูปลาร้า
ตำถั่วนะครับ ได้ครับ
ไก่
ไก่น่องหนึ่งนะครับ
โอเค
จ้า
หูดีๆหูอยากจะขายอยู่เลย
จ้า ไมกี้เอาอย่างอีกน้อง ลาบบ่น้องกินบ่มีอันแกงเห็ดก็มีแซ่บร้านนี้
ข้างหน้ามีตำตำตำถั่วด้วยนะ
เอา ไก่เก็บก็ได้แล้ว
แกงเห็ด เอาขนมจีนอันหนึ่ง
ขนมจีน
ข้าวเหนียวอันหนึ่งเอาลาบปะ
ได้รอแป๊บนึงแต่มันแต่มัน
เอาเหรอ มีไก่มีแค่มี
มีไก่มีตำมีไก่มี
มี
มีไก่มีตับ
ตำถั่วแกงเห็ดไหม
เอาแกงเห็ด
แกงเห็ดนะครับ
สดน้ำร้อนๆ
มีไก่มีแกงแกงเห็ด
ไก่ย่าง
จ้ะขนมจีนอันหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งด้วยจ้า
ลองกินหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งครับโอเค
จ้า
ตำทั่วป่ะจ้า
จ้า มาร้านนี้ต้องได้กินตำถั่ว
เมื่อวานนางก็สั่งตำทั่วเมื่อวาน
อันกระเทยไงบอก
เออมักมักลูกชายเจ้าของคนเนี่ยมักมักหลาย
<laughs> มากับคุณโปนวันนั้น
นั่งรอก่อนได้นะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะตามสบายแล้วค่ะ นี่นี่ว่าจะนั่งตรงแบบนี้ค่ะ
ได้ครับผมถือให้ไหมอ๋อนั่งนี่ใช่ไหม
ใช่
นั่งข้างหน้าเลยไหม เออลมแรงหน่อย
มันลมแรงไปไหมข้างหน้าข้างหน้า
ได้หมดจัดให้หน่อย ค่ะได้ค่ะ คือบรรยากาศกินข้าวของเราราคาอยู่ที่เอ่อ billion billion ใช้คำว่าล้านล้านไม่ได้แล้วคุณผู้ชมค่ะลมพัดวีวีลมพัดแห้งแห้งโอ้โอ้ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไม่ไม่
เอาเอาแป๊บนึงมัวมัวแต่ขาย วันนี้น้ำมะพร้าวกินไม่ได้นะจ๊ะวันนี้
ส้มตำหลักร้อยวิวหลักล้าน
ทำไม โอ้จ้าจ้าจ้า
เออเออเอาน้ำมัน นี่จ้า
หัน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 
เอาจะมีอันนี้นี่แหละ
ปะปะย่าอ๋อ passion fruit
เออ จ้า
passion fruit โอเค
เจ้าของร้านขายผลไม้ที่ เด่นปัวปังที่สุดนะจ๊ะ อันนี้ ลมพัดวีวีค่ะ เอออยากให้ดูชุด สั่งทุกอย่างแล้ว
อากาศ แต่เขาบอกว่าลมแบบนี้ไม่ตก
เออ
แฟนบอก
เจโลแฟนคลับเอ้ยแน่
ฮัลโหล
ที่นี่คือเบฟดู <laughs> แฟนคลับ
<laughs> จริงเหรอ
ใช่นางดู
ส้มตำป่าตองจ้ามามา
เออ <laughs>